สวัสดีครับ ผมศาสตราจารย์นายแพทย์บุญส่ง องค์พิพัฒนกุล ก็เป็นอายุรแพทย์ด้านต่อมไร้ท่อและเมตาบอลิซึมนะครับ ที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งเป็นศาสตราจารย์ที่ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล และดำรงตำแหน่งเป็นรองคณบดีฝ่ายวิจัยที่สถาบันเดียวกัน ในอดีตก็เคยได้รับเกียรติให้ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมต่อมไร้ท่อแห่งประเทศไทย และประธานมูลนิธิโรคกระดูกพรุนแห่งประเทศไทย ครับ ก็รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ทีนี้ตลอดระยะเวลาการทำงานมาเนี่ยนะครับ ก็ทำงานก็ด้วย ความที่อยากจะทำนะครับ ไม่ไม่ได้หวังว่าจะได้ตำแหน่งอะไรนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยฮะสำหรับรางวัลที่รับในครั้งนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติเนี่ยอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่าเดิมก็ไม่ได้คิดนะครับว่าจะได้รับรางวัลอันนี้นะครับ เพราะว่าก็มีอายุรแพทย์เนี่ยท่านอื่นนะที่มีผลงานวิชาการเนี่ยดีมากนะครับ แล้วก็สมควรที่ได้รับรางวัลอย่างยิ่งอีกหลายท่านครับ ครับ สิ่งที่ภาคภูมิใจมากที่สุดในชีวิตการทำงาน คือการได้เป็นอายุรแพทย์ และได้ร่วมทำงานด้านวิชาการกับท่านที่มีความดีและความเก่งเนี่ยหลายๆท่าน จนกระทั่งสุดท้ายได้รับพระราชทานรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดีเด่นแห่งชาติ ร่วมกับศาสตราจารย์รัชตะราชตะนาวิน ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครับ ในการทำงานเท่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผมก็มักได้รับคำปรารภจากเพื่อนๆน้องๆนะครับ ว่าทำงานวิชาการแล้วรู้สึกเครียด โดยเฉพาะยิ่งเนี่ย การขอตำแหน่งในวิชาการ แล้วก็ถามผมว่าเอ๊ะผมผมเครียดไหม ผมก็มักจะตอบว่าจริงๆเนี่ยผมเนี่ยไม่ไม่ได้เครียดนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราไปมุ่งเนี่ยเรื่องตำแหน่งวิชาการเนี่ยเราก็จะเครียด แต่ว่าขอให้ทำงานเนี่ยเพราะว่าเราอยากจะทำส่วนเรื่องตำแหน่งอะไรต่างๆเนี่ยรวมทั้งตำแหน่งวิชาการเนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็นผลพลอยได้ไม่ไม่ใช่เป็นหลัก แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ ไม่ว่าเราจะทำงานวิชาการเนี่ยก็ตามเนี่ยนะครับ ต้องอย่าลืมครอบครัว เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยฮะไม่ว่าเราจะทำงานวิชาการทำงานบริการ คนที่จะอยู่กับเราเนี่ยสุดท้ายที่สุดเนี่ยก็คือครอบครัว ก็ต้องแบ่งเวลาระหว่างงานและครอบครัวให้เหมาะสมที่สุดเนี่ยฮะเท่าที่เวลาของแต่ละท่านจะเอื้ออำนวยให้ ครับ